ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการอธิบายภาษาที่ใช้แต่งกาพย์นะคะ เรามารู้ความหมายการอธิบายที่ภาษาที่ใช้แต่งกาพย์นะคะ ภาษาที่ใช้แต่งกาพย์นะคะ หมายถึงภาษาที่มีลักษณะเป็นภาษาเชิงศิลป์หรือภาษากวีนั่นเองนะคะ ซึ่งมักจะมีความประณีตสละสลวย ใช้ถ้อยคำที่มีจังหวะทำนองและสัมผัสนะคะ เพื่อสร้างความไพเราะและกระตุ้นความรู้สึกหรือจินตนาการของผู้อ่านหรือผู้ฟังนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามารู้จักวิธีการอธิบายภาษาที่ใช้แต่งกาพย์นะคะ ก็คือการใช้ถ้อยคำที่สละสลวยนะคะ และสัมผัสไพเราะนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อพลบค่ำอำลาฟ้า แสงจันทร์พรายปลายเงาเย็น กวีที่ใช้คำนะคะที่สละสลวยก็คือพลบค่ำและแสงพราย และแสงจันทร์พราย ก็คือเพื่อสร้างภาพที่งดงามของยามค่ำคืนนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีการวางสัมผัสระหว่างคำในบท เช่น ฟ้าสัมผัสกับอำลาและพราย สัมผัสกับปลายนั่นเองค่ะทำให้เกิดความลื่นไหลและไพเราะเมื่ออ่านนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะ เราก็มีการใช้โวหารภาพพจน์นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ใบไม้ร่วงโปรยปลาย ดั่งใจหายปลิดปลิว ก็คือการใช้โวหารนะคะ อุปมาเปรียบเทียบนะคะ ก็คือเปรียบใบไม้ที่ร่วงหล่นกับความรู้สึกที่สูญเสียนั่นเองค่ะ ดั่งใจหายช่วยสร้างอารมณ์สะเทือนใจให้แก่ผู้อ่าน อีกทั้งคำว่าโปรยปลายและปลิดปลิวก็คือเป็นคำที่เสริมเสริมภาพของความอ้างว้างได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การเลือกคำที่กระชับและมีพลังความหมายก็คือ ตัวอย่างนะคะ ธาราไหลหลากล้น เย็นยนจนใจสงบ การใช้การใช้คำนะคะ ตัวอย่างก็คือ ธาราไหล ที่สื่อถึงน้ำที่ไหลอย่างต่อเนื่องและเย็นยน ซึ่งสื่อถึงความเย็นชื่นใจนั่นเองค่ะทำให้ผู้อ่านนั้นสัมผัสถึงความสงบและผ่อนคลาย วันนี้นะคะจึงสื่ออารมณ์โดยใช้คำเพียงไม่กี่คำแต่สื่อความหมายได้ลึกซึ้งนั่นเองค่ะอ่ะการอธิบายภาภาษานะคะที่ใช้แต่งนะคะก็คือช่วยให้เข้าใจเนื้อหาแล้วก็ การอธิบายภาษานะคะ ก็จะช่วยให้ผู้อ่านนั้น ได้ใจความใจความหมายนะคะ และสาระที่ผู้แต่งนั้นต้องการสื่ออย่างลึกซึ้งนั่นเองค่ะ สร้างอรรถรสก็คือการวิเคราะห์ภาษานั้นทำให้ผู้รับผู้อ่านนั้นรับรู้นะคะ ก็คือความงดงามของถ้อยคำการเล่นคำนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะอนุรักษ์อนุรักษ์วัฒนศิลป์ก็คือ ช่วย ส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ แล้วก็สืบสานการใช้ภาษาในวรรณกรรมไทยนั้นให้คงอยู่ในสังคมนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ภาษาที่ใช้แต่งกาพย์นะคะ อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองดั่งน้ำจากฟ้าไกล สุดจะหาอะไรมาเทียมทัน ก็คือใช้คำสุภาพไพเราะ เช่น กรุณาปราณีก็คือความเมตตา ทำให้ผู้ฟังนั้นดูนุ่มนวลนั่นเองค่ะ ใช้โวหารเปรียบเทียบก็คืออุปมาหลั่งมาเองลำน้ำจากฟ้าก็คือ เปรียบเทียบความเมตตากรุณากับฝนนะคะ กับน้ำฝนจากฟ้า แสดงถึงความบริสุทธิ์และไม่ถูกบังคับนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การใช้จังหวะ ก็คือและสัมผัสในสัมผัสนอก เช่น ปราณี สัมผัส กับบังคับก็หาไม่ และฟ้าไกลกับเทียม กับเทียมทันนั่นเองค่ะ นักเรียนก็มีความรู้ความเข้าใจในการอธิบายภาษาที่ใช้แต่งกาพย์นะคะ ในคาบนี้ก็ขอให้นักเรียนนั้น นำ ความรู้ที่ได้จากครูนะคะ ไปเป็นตัวอย่าง ในคาบหน้านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ